สวัสดีครับ วันนี้ผมได้สั่งมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์เอามาทำ ซึ่งมันเอามาทำงาน diy diy ได้หลายอย่างเลย ทั้งรถก็ได้นะครับ รถไฟฟ้าอะไรอะไรพวกนี้นี้นะครับ คือผมก็สั่งมาจาก จีนเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ สามพัน วัตต์ เดี๋ยวมาดูข้างในเลยนะครับ ว่า ได้อะไรมาบ้าง แล้วก็จะกรีดกัน แบบนี้เลย โอเค อ๋อ ผมสั่ง ไปมันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นคันเร่งนะ เนี่ย ดูข้างในกันก่อนมีอะไรบ้าง อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีกุญแจมาให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกัน นะครับ ตัวนี้ผ่านไป อ่า มาดูทีเด็ดกันนะครับ ตัวนี้ โอเค เปิดมาเลยนะครับ นี่ เจ็ดสิบสองโวลต์ สามพันวัตต์นะครับ น้ำหนักก็ ก็หนักใช้ได้เลย มันคงจะแรงมากเลยนะครับ สามพันวัตต์ โอ้โห โอเค ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ กล่อง control นะครับ นี่ เจ็ดสิบสองโวลต์ สามพันวัตต์ รอย อืม นี่ก็จะเป็นปลั๊ก ต่างๆนะครับ โอเค ของก็มาครบนะครับ เนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับว่า มอเตอร์พวกนี้ผมจะเอามาทำอะไรได้บ้าง นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ